สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดี เอฟ ซี เจี๊ยบซ่าด้วยค่ะมื้อนี้เจี๊ยบซ่าได้เดินทางมากาฬสินธุ์ตอนนี้เจี๊ยบซ่าอยู่ที่หน้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวสิพาทั่วนะคะ ทุกคนจ๋าไป อันนี้ก็ ยางเราะธงเด้อค่ะ อย่าฝ่าเวียนหัวเด้อค่ะ ทุกคน ฮะ ไปค่ะทุกคนค่ะไป ชมบรรยากาศ เจี๊ยบสิย่างตกคลองพอทุกคนเบิ่งเด้อ ดูไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อ <laughs> ทุกคนบรรยากาศอันนี้อยู่ ป่ากล้วย แป๊บนึง อันนี้อยู่ เจี๊ยบอยู่ฝั่งป่ากล้วยของหน้านะคะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้ประมาณ สามโมงเกือบสี่โมงแลงแล้ว นี่เลย กสิขุดคลองและกะ ปลูกต้นกล้วยไว้ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเจี๊ยบสิพาย่างไปอีก หัวตะเดินทางมาจากอันพัทยาเดี๋ยวทุกคนหัวตะมาหอด ก็เลยแวะหน้า อุ้ยทุกคน ทุกคนดูนี่ อันนี้เฮ็ดหยังนี่ กินได้บ่ อุ้ยทุกคนเฮ็ดอีหยังเนี่ย ป้าดอกบักใหญ่ ป้าด <laughs> ดอกบักใหญ่จ้า อุ้ยทุกคนบรรยากาศคือโคตรสุดยอดเลยอะ อยู่สวนอยู่หน้า เจี๊ยบเคยถ่ายลงดูอยู่ได้ทุกคนตรงนี้ เสียงนกเสียง มาเห็นบรรยากาศธรรมชาติจังสิก็สดชื่นเนาะทุกคน เฮาคือแบบอยู่แต่น้ำในเมืองในเอียง นี่เลยจ้า บรรยากาศรอบๆ อันนี้บรรยากาศรอบๆของหน้าค่ะทุกคนจ้า เจี๊ยบกับสีแบบให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้แต่ก่อนเจี๊ยบเจี๊ยบเคยถ่ายลงในทุกคนมองนี่ คือ แต่ก่อนเคยสะ ช่วงนั้นมันเป็น ช่วงสงกรานต์หรือเปล่า เจี๊ยบ ที่ว่าพากันลงเจี๊ยบเคยถ่ายไว้อยู่เด้ทุกคนค่ะ อันนี้ก็สิแบบอุ้ยทุกคนเบิ่งป่าบ่อน นี่แหละทุกคนบรรยากาศอันบรรยากาศอยู่น้ำทงน้ำทาอยู่มันมีความสุขเนาะคันเฮามาเห็นจังสิเพราะว่าเจี๊ยบกะบ่ค่อยได้มาดูเด้ เจี๊ยบอยู่พัทยาอันนี้มาเฮ็ดบุญข้าวสากให้แม่ อันนี้พ่อปลูกต้นอีหยังไว้เนี่ยทุกคนเบิ่งเนี่ย ต้นบักฮุง เดินจ้ามีบักฮุงพร้อมเด้ทุกคน โอ้ยเอ็นดู เอ็นดูมะละกอของคุณพ่อจังเลยดูสิสองหน่วยโอนต้น <laughs> สองหน่วยโอนต้น พาทุกคนมาบุกป่า ย่างซ้ำนี่ก็หอบแล้วเด้ เจ็บก็เลย อ๋อต้นมะม่วงคือตาหักแท้ทุกคนบางเนี่ย เห็นไหม ความบรรยากาศเนาะทุกคนบรรยากาศคือแบบสุดยอด เดี๋ยวเจี๊ยบสาสิพาออกไปแต่ว่าก่อนอื่น เจี๊ยบสิออกไปจังไหนนี่ทุกคนบางหนามักจับ เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตรอดพาทุกคนหลอดปองกัน อ้ายอย่าฝ่าเวียนหัวเลยค่ะทุกคนค่ะ ไป ไป นี่ค่ะทุกคน แต่ก่อนที่พาทุกคนมาถ่าย ตอนนั้นน้ำมันแห้งเนาะมันช่วงหนาแล้งกะ แบบซาป่า บรรยากาศไม่เก็บบรรยากาศรอบๆให้ทุกคนเบิ่ง อยู่น้ำ มาหอยกับมาหน้ารถดิมาชมบรรยากาศ เป็นจังใดทาง ทางอื่นเป็นจังใดเบิ่งส่วนเข่ากาฬสินธุ์ทุกคนจ้า <laughs> มีน้ำบ่นี่ฮะ อ๋อมันมีน้ำอยู่เด้ทุกคนมีน้ำอยู่ นี่เลยค่ะ ส่วนคุ้ยคุ้ยอยู่พูนเดี๋ยวสิผ้าผ้าไทย แต่ว่าอยู่ไก่โพดย่างไปบ่ไหวทุกคนตอนนี้มันหอบ เดี๋ยวซูมให้ทุกคนเบิ่ง นู่นเลยจ้าเห็นบ่ มีควายเผือกด้วยนะทุกคน บรรยากาศ ไปเดินว่าหันเจ็บเห็นเป็ดลอยอยู่ อยู่ไสเหรอวะ เดี๋ยวย่างกลับไปโรงสีกัน พาทุกคนย่างไปเก็บว่าสิพาทุกคนไปเก็บบักเขียบอยู่แต่ว่ามันคือห่อนแถบทุกคน ห่อน อุ้ยเบิ่งน้ำมัน ปลาซิวแหม ทุกคน เห็นบ่ ปลาซิวแบบหลายเลยอยู่ในเนี่ยเบิ่งเนี่ย เจ็บสิพาทุกคนย่างกลับโรงสี เจ็บต้องเขาฟังนี่ จ้าเอ หน้าตา นั่งรถมาทั้งวันเลยนะทุกคนนั่งรถมาแบบเหมิดมือทุกคนมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งออกจากพัทยาหัวตะมาหอดใดบ่ทันละโดนทุกคน เนี่ยสภาพคือแบบนี้เลยจ้า <laughs> พาทุกคนมาชม บรรยากาศเนาะเอาความธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้องบางคนเขาเจ้ากับบ่ได้กลับเนาะทุกคนแต่ส่วนตัวเจี๊ยบเองอะเจี๊ยบแบบ มาเฮ็ดบุญข้าวสากหาแม่นะคะทุกคนจ้ามาทำบุญข้าวสาก ก็เลยมาเลาะท่งก่อน ก็สิมีความธรรมชาติ อย่างนี้เลย ไป เจี๊ยบสิย่างกลับไปโรงสีก่อน กลับก่อน เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพามาถ่ายบรรยากาศอีกแล้วก็สิไปสวนพุ่นอีกนะคะทุกคนจ๋า ส่วนมื้อนี้ เจี๊ยบซ่ากะขอ จบเพียงคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศอีกเด้อค่ะฝากกดติดตามเจี๊ยบซ่าในเด้อค่ะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ